พิธีบวงสรวงละครอย่างเป็นทางการที่งานนี้เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็ม ทั้งบวงสรวงและแถลงข่าวมินิคอนเสิร์ต พร้อมเปิดตัวเพลงประกอบละครที่เรียกได้ว่าสุดปัง กับมนต์รักลูกทุ่ง 2567 ที่เตรียมลงจอ 3HD ในวันที่ 26 มกราคมนี้ ซึ่งจัดขึ้นณลานกิจกรรม MBK Avenue ชั้น G ศูนย์การค้า MBK Center ที่เหล่าแฟนคลับมากันอย่างเนืองแน่น ปิดท้ายการแถลงข่าววันนี้ด้วยมินิคอนเสิร์ตจากเหล่าศิลปินที่ขนมามอบความสุขให้กับผู้ร่วมงานและสื่อมวลชนเป็นจำนวนมาก ติดตามละครมนต์รักลูกทุ่ง 2567 ทุกคืนวันศุกร์เวลา 22:45 น.ออกอากาศวันแรก 26 มกราคม 2567 ทางช่อง 3 HD กดหมายเลข 33 หรือชมย้อนหลังได้ทาง VTV ค่ะ
เราเป็นคนชอบดูละครอยู่แล้ว แล้วก็คิดเสมอว่าวันหนึ่งถ้าเราได้ทำละคร เราได้มีโอกาสได้เป็นผู้จัดหรือ เป็น produce ก็แล้วแต่เนี่ยอยากจะทำละครมนต์รักลูกทุ่งเพราะว่าเราชอบมาตั้งแต่เวอร์ชั่นแรก ๆเลยนะครับ ก็เลยมี โอกาสได้ติดต่อได้พูดคุยกับเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับ ก็ในที่สุดก็ได้มาทำแล้วก็ได้มา เชิญแล้วก็ชวนผู้จัดนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้คุยกับพี่สำรวย ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในใจมาตั้งแต่เด็ก ๆ ดีใจครับที่ได้ทำละครเรื่องมนต์รักลูกทุ่ง
เวอร์ชั่นตั้งแต่ศรัณยูณัฐริกา อ่าฮะ
กบพี่ป๋อ
ของพี่ป๋อและอันเนี้ยเวอร์ชันนี้คือเวอร์ชันที่ 3ครับไม่กดดันเพราะอะไรเพราะคุยกับชายว่า
สาม
ถ้าจะทำมนต์รักลูกทุ่งต้องมีคำต่อท้ายมนต์รักลูกทุ่ง เพราะว่าไม่งั้นคนดูจะเปรียบเทียบว่า สองเวอร์ชันที่แล้วกับเวอร์ชันนี้
ทำไมไม่เหมือนกัน
มันจะไม่เหมือนกันเราเลยทำบอกว่าให้ใช้คำว่ามนต์รักลูกทุ่ง2567ครับ
แสดงว่ามันก็จะลืมภาพสองเวอร์ชันนั้นไปได้เลย
ครับลืมเลยครับมันไม่เหมือนกันเลยครับมันยุคปัจจุบันเลยครับ
แต่โครงเรื่องมันยังเหมือนเดิมไหมคะ
ชื่อโครงเรื่องคล้ายๆเดิมครับ คล้ายเดิมแต่เป็นเรื่องปัจจุบัน2567นี่เลยครับสำหรับผมไม่หนักใจเพราะว่าผมปัดไปแล้วว่ามีคำ2567คำว่า2567เราก็ต้องลืมเพราะอะไรป่ะเราทำให้คนรุ่นนี้ดู
อ่า อ่า
อย่าลืมนะว่าเวอร์ชั่นเก่าๆนะ30 ปีแล้วนะเวอร์ชันนั้นเด็กรุ่นนี้ไม่ทัน
เวอร์ชันนี้ก็คือทันสมัยเลยสมาร์ท
อ่า
โฟนเนี่ยอ่อน
เราทำปัจจุบันนี้เลยครับ
ตอนนี้นะคะรู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วก็ ลุ้นวันที่ 26 นี้เพราะว่าก็รู้กันอยู่ว่ามันเป็นการนำมารีเมคใหม่ แล้วก็เป็นสไตล์แบบใหม่ ซึ่งไม่ได้ย้อนยุค เราก็คาดหวังนะคะ กับการตอบรับของคนดูให้เปิดใจรับดูเวอร์ชันนี้ค่ะ
ก็รู้สึกว่ามนต์รักลูกทุ่ง2567เนี้ยแม่อ้อมรู้สึกว่าดีใจแล้วก็ยินดีแล้วก็ตื่นเต้นที่สุดเลยค่ะ หลังจากที่คุณชายแฮกมาชวนเมื่อ2 ปีที่แล้ว เราก็ตื่นเต้นตั้งแต่วันที่ชวนแล้วล่ะ แต่มาถึงวันนี้ตื่นเต้นยิ่งกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราเห็นจากผลตอบรับนะคะ จากกระแสต่างๆ ก็ มันเกินความคาดหวังของเราแล้วแหละว่า เวลาเราลงภาพหรือลงความเคลื่อนไหวต่างๆ ของ มนต์รักลูกทุ่ง 2567 ไปอ่ะกระแสตอบรับก็คือจะแบบโอ้ท่วมท้นถล่มทลาย ทีนี้เราก็เลยคาดหวังไปว่ามนต์รักลูกทุ่ง 2567 เนี้ยจะสร้างความสุขให้กับทุกคนรับต้นปี 2567 เลยค่ะ
ก็อยากฝากคนดูนิดนึงนะคะว่าของเราเป็นเวอร์ชัน2567 ก็ตามชื่อเลยก็จะเป็นเวอร์ชันที่ทันสมัยแล้วก็เข้ามาในเมืองมากๆเลยอะค่ะอยากให้เปิดใจกันนิดนึงนะคะว่าจะไม่ซ้ำกับเวอร์ชันเก่าแต่ก็จะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมอะค่ะแล้วก็ฝากนักแสดงของเราด้วยว่าทุกคนนะตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับเรื่องนี้มากค่ะ
ตั้งใจครับตั้งใจเลยนะคืออยากให้ดูนะดูเขาเวลาเขาแสดงนะ อย่างชาล็อตเนี่ย เต็มที่มากเลยร้องไห้ก็ร้องไห้เขาทำการบ้านมาเพราะว่าเป็นละครเรื่องแรกของเขาอย่างมิวนี่เขาก็เคยเล่นมาแล้ว ไม่หนักใจเลยพอตอนแรกหนักใจอยู่นะว่าเป็นนักแสดงใหม่มาจะยังไงหรือเปล่าแต่พอมาเข้าฉากวันแรกโอ้โห happy แบบสบายเลยไม่ต้องไม่คิดมากเลยครับได้เลยครับ
แล้วเคมีของเขาสองคนล่ะคะพี่คะที่เรามองในฐานะผู้กำกับเป็นยังไงบ้างเคมีของเขาสองคน
โอ้สุดยอดครับเคมีเขาเข้าด้วยกันเนี่ยสุดยอดเลยฮะเขาเล่นแล้วก็รับส่งกันดีมากต้องไปชมกันนะฮะอย่าลืมนะฮะมนต์รักลูกทุ่ง2567เวอร์ชันนี้
เขาจะเป็นคู่ขวัญคู่ใหม่ได้เลยไหมคะพี่เพราะเขาพี่ปั้นคู่ขวัญมาหลายคู่แล้ว
โอ้ ได้เลยครับคู่ขวัญคู่ใหม่เลยครับ ฝากไว้ด้วยครับผม
ใช่ครับก็พูดถึงละครมนต์รักลูกทุ่ง2567นะครับสิ่งที่ทุกคนตื่นตาตื่นใจนั้นก็คือในเรื่องของเพลงซึ่งเราบอกได้เลยว่าเพลงมนต์รักลูกทุ่งไม่ว่าจะกี่สิบปี30ปี40ปีผ่านมาแล้วเนี่ย ถ้าใครได้ยิน intro เพลงนี้เมื่อไหร่เนี่ยต่อให้เป็นเด็กยุคใหม่ก็มีความรู้สึกว่าประทับใจกับเพลงฉะนั้นมนต์รักลูกทุ่งทำละครเรื่องนี้ถ้าไม่มีคอนเสิร์ตมันก็แปลกๆเนาะก็เลยจะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะครับก็ใหญ่มากๆบอกได้เลยแล้วก็อลังการงานสร้างมาก วันที่ 16 มีนา 2567 นะครับ ที่ BTU Hall มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับ 5,000 ที่นั่ง เปิดจองบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์วันที่ 1 กุมภานี้ เงินเดือนออกรีบไปจองกันนะครับ โซเอาด้วยไม่รู้เลยนะ ต้องรีบจองก่อนนะ
ละครนะคะก็จะ on ตอนแรกนะคะวันที่ 26 มกราคมนี้ค่ะ ช่อง 3 นะคะ เวลา 22นาฬิกา35 นาทีนะคะ แล้วก็เราจะมี
ย้อนหลัง
ย้อนหลังนะคะทาง VTV นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ